Insight กรุงศรีตอนที่ 2 ของ Care Channel ยังมีเรื่องราวที่ทรงคุณค่าที่อยากจะพาเพื่อนๆชาวกรุงศรีไปร่วมย้อนรอยและรำลึกถึงอดีตในช่วง 20-30 ปีแรกหลังการก่อตั้งธนาคารค่ะ อีกหนึ่งเกียรติภูมิอันยิ่งใหญ่และนับเป็นสิริมงคลสูงสุดของกรุงศรีก็คือการได้รับพระราชทานครุฑตราตั้งในพุทธศักราช 2513 สะท้อนถึงการเป็นองค์กรที่ยึดมั่นในธรรมาภิบาลได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและมีความมั่นคงก้าวหน้า ในปัจจุบันครุฑตราตั้งองค์แรกที่ได้รับพระราชทานมาได้นำมาประดิษฐานอยู่ที่ด้านบนหน้าอาคาร KSPO เพื่อความเป็นสิริมงคลของธนาคารและชาวกรุงศรีนั่นเองค่ะ และในด้านความสำเร็จและผลประกอบการในช่วง 25 ปีแรกเป็นที่น่าภาคภูมิใจที่กิจการของกรุงศรีเจริญก้าวหน้าด้วยดีถือเป็นสถาบันการเงินหลักของประเทศแห่งหนึ่งที่มีนโยบายและบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ จะเห็นได้ว่าจากทุนเริ่มต้น 1 ล้านบาทในปีพุทธศักราช 2488 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2513 กรุงศรีมีรายได้สุทธิ 28 ล้าน4แสนบาท และมีสินทรัพย์รวม 2,568 ล้านบาท ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งและความมั่นคงของธุรกิจและการได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้ธนาคารได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2520 เพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืนของธุรกิจสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและสร้างความไว้วางใจจากลูกค้าจนถึงทุกวันนี้อีกด้วยค่ะ และในด้านการขยายธุรกิจและขยายสาขาก็มีเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีไม่แพ้กันนะคะ กรุงศรีได้พัฒนาและปรับปรุงด้านการบริหารงานการบริการให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพโดยมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 25 ปีแรกกรุงศรีมีสาขารวม 50 สาขา แบ่งเป็นสาขาส่วนกลาง 27 สาขา สาขาส่วนภูมิภาค 23 สาขา เพื่อให้บริการพ่อค้าและประชาชนตามท้องถิ่นต่างๆอย่างทั่วถึงอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่ากิจการของกรุงศรียุคบุกเบิกเติบโตและประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ นอกจากขยายการให้บริการแล้วจำนวนพนักงานกรุงศรีที่เริ่มต้นจาก 4 ท่านในวันเริ่มต้นธุรกิจได้เพิ่มจำนวนเป็น 1,784 ท่านในปีพุทธศักราช 2513 เพื่อจะได้ให้บริการและสนองตอบความต้องการของลูกค้าได้อย่างทั่วถึงค่ะ เราไปย้อนรอยวันวานในส่วนของเครื่องแบบพนักงานกันบ้างนะคะ ในปีแรกๆ พนักงานหญิงจะสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว กระโปรงทรงแคบ พนักงานชายสวมเครื่องแบบสีกากีทั้งชุด ผูกเนคไทสีดำ ต่อมาเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เครื่องแบบของพนักงานหญิงก็เปลี่ยนเป็นชุดสูทสีน้ำเงิน เสื้อตัวในสีขาว ส่วนพนักงานชายสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว และกางเกงขายาวสีน้ำตาลค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้น ในปีพุทธศักราช 2515 ได้มีการก่อตั้งสโมสรธนาคารกรุงศรี โดยมีนโยบายให้สโมสรเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของพนักงาน ได้แก่ กิจกรรมกีฬา มีการจัดงานวันกีฬาสัมพันธ์ มีการจำหน่ายสินค้าราคาถูกแก่พนักงาน และจัดกิจกรรมพิเศษ อาทิเช่น จัดงานทอดกฐินเป็นต้น ภาพความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ภาพแห่งความสุข ความรัก และความสามัคคีของพี่ๆชาวกรุงศรีรุ่นบุกเบิกเหล่านี้ ช่างมีคุณค่า น่ายกย่อง น่าภาคภูมิใจ และได้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
กรุงศรีเป็นที่ทำงานที่แรกและที่เดียวของพี่ค่ะ ตลอดระยะเวลา 37 ปีที่พี่ได้ทำงานที่กรุงศรี พี่มีความสุขและภูมิใจมากๆค่ะ เวลาที่พี่ใส่ชุดยูนิฟอร์มของกรุงศรีเดินไปที่ไหนก็รู้สึกภูมิใจ และก็ภูมิใจที่ได้บริการลูกค้าและเป็นส่วนหนึ่งของกรุงศรีค่ะสำหรับพี่พี่มีความประทับใจในผู้บริหาร หัวหน้างาน และน้องๆทีมงานทุกคนค่ะ โดยเฉพาะการอบรมพี่ประทับใจมากค่ะ ที่นี่มีหลักสูตรให้เรียนรู้ที่ดีๆ มากมาย ที่พัฒนาเราให้เติบโตขึ้น เช่น หลักสูตร Refresh สำหรับผู้จัดการสาขาทำให้พี่มีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มเติม และก็มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมนันทนาการที่ต่างจังหวัดร่วมกัน นอกจากนี้ก็ทำให้พี่ได้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ การที่พี่ได้เข้าไปอบรมทำให้พี่ได้เพื่อนใหม่ ได้กัลยาณมิตรที่ดีมากมาย จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะ กรุงศรีเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสำหรับพี่จริงๆค่ะ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน กรุงศรีของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร พี่มั่นใจว่าหัวใจของพวกเราชาวกรุงศรียังคงเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอค่ะ และพี่ขอส่งความรักความปรารถนาดี และขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆท่าน ประสบความสำเร็จในการทำงาน และร่วมใจกันทำให้กรุงศรีเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้าตลอดไปนะคะ
เกียรติภูมิและเรื่องราวประวัติศาสตร์ในอดีตที่ทรงคุณค่า หาที่เปรียบมิได้ของกรุงศรี ถือเป็นปฐมบทแห่งรากฐานความมั่นคง และยั่งยืนของธุรกิจ ที่คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพี่ๆพนักงานที่เป็นดั่งปูชนียบุคคล เป็นครู เป็นผู้ให้ ได้ส่งมอบมรดกอันล้ำค่า มาสู่พวกเราชาวกรุงศรีในวันนี้ และจากนี้เป็นต้นไป ขอเพียงเพื่อนๆชาวกรุงศรีรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับกรุงศรีด้วยความภาคภูมิใจ เราจะร่วมสืบสาน สร้างสรรค์ และสนับสนุนที่จะส่งมอบคำมั่นสัญญา ชีวิตง่ายได้ทุกวันให้กับลูกค้า เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งให้กับกรุงศรีด้วยกันค่ะ